จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายสมจิตสุขประเสริฐ ตำแหน่งลูกจ้างประจำช่างไม้สี่โรงเรียนบ้านจบก เมื่อถึงวันฟ้าเปลี่ยนต้องอำลา ถึงแล้วหนาการเกษียณเวียนใจหาย คนหนึ่งไปคนหนึ่งอยู่แสนอาลัย
เหมือนฝน
ถึงห่างไกล
ตอนหน้าแล้ง
ใจยังรักยังผูกพัน
เหมือนเห็นสายรุ้ง
คุณลุงสมจิตชื่อนี้เห็นประจักษ์
กลาง หนาวเดือนเมษ
ผู้คนรักมักท่าน
หัวใจ
ชอบพอหลาย
กลับแข็ง
เกียรติยศดำรงมิวางวาย
เหมือนคน มีรัก
แม้นร่างกายทรุดโทรมบางเวลา
เหมือนคนหลงทาง คนรู้จัก
ขอขอบคุณพระศรีรัตนตรัย
เหมือนเจอของสำคัญที่หล่น
ช่วยกันภัย
เหมือนเรานั้นกลายเป็นดีมาก
คุ้มครอง ลุงกินี้ อย่าได้มีโรคมาเบียดเบียนใจ
ที่ฉัน
คิดสิ่งใดให้สมหวังดั่งใจปอง
ได้
ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 22 กันยายน
ฉัน
พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนา บ้านบุอาไร บ้านเลขที่
ไม่รู้จะขอบคุณ
102 หมู่ 6 ตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระ
รู้ทำอย่างไร
จังหวัดสุรินทร์ สมรสกับนางสมใจสุขประเสริฐ
ว่าสิ่งไหน
มีบุตรด้วยกัน 3 คน
จะยิ่งใหญ่
ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ได้เจอ
7 จากโรงเรียนบ้านขามศึกษาคาร
ได้
อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์
ต้องคอย
ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ ตำแหน่งนักการภารโรง วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ณโรงเรียนบ้านนาดี
ว่ารัก
ตำบลหนองระฆัง อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ย้ายมาดำรงตำแหน่งลูกจ้างประจำ ช่างไม้สี่ วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2540 จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนบ้านจบก ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ รวมอายุรับราชการทั้งสิ้น 32 ปี คติประจำใจ ข้อคิดในการทำงาน
ไม่มี
มุ่งมั่น
ใด
ตั้งใจทำงาน เพื่อส่วนรวม
ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้าน พอปานว่ามีผู้มาซุกยู้ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถืกชะตาถืกใจ จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้ งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ย เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พาเฮามาพบพ้อ ฮู้สึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆ กันจนฮอดมื้อตาย ได้ส่ำนี้ก็พอ